คันมันมีความรู้เต็มพุงเพียงปากก็ตามถอน คันแม่นสอนตัวเองบ่ได้ไผสิย่องว่าดีคันจะมีความรู้อย่าถือตัวอวดองค์ให้ลงมาสู่พื้นยืนดินได้ซ้ำสู่คน สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเบิง ไร่นาสวนผสมนะครับกลุ่ม โคขุนนะครับบ้านว่าปี หรือว่า กลุ่มโคเนื้อสมุนไพรอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นกลุ่มที่มีกิจกรรมหลากหลายนะครับพืชผสมผสานทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิงการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับและก็กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งด้วยกันนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ท่านประธานเปียนะครับแนะนำตัวเองนะพี่
ครับผมกวรวุฒิทุนทองครับ ชื่อเล่นกะชื่อว่าเปียกนะครับเป็นประธานกลุ่มโคขุนสมุนไพรดอนมดแดงครับหลักกะอีกหลายๆกลุ่มอยู่ในศูนย์ของเราครับรวมทั้งหมองนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลละแดงน้ำครับครับผม
อยู่นี่มีเห็ดหยังอีกครับ
ครับกะเลี้ยงงัวครับ
งัวเนาะตัวหลักเนี่ย
แม่นตัวหลักของเฮาอีหลีคือเลี้ยงงัว
เติบโตจากงัวเนาะ
ครับ ครับเติบโตกลุ่มมาจากงัวเพียงแต่ว่า ช่วงมันเศรษฐกิจมันจักสีราคางัวมันตกเฮาก็บ่เอางัวเข้าขุนนะครับ
ครับผม
เฮาก็จะเลี้ยงเป็น ต้นน้ำ ครับเฮ็ดงัวแม่พันธุ์
งัวแม่พันธุ์
ครับเพราะว่าเพิ่นกินแต่หญ้า
ครับผม
ครับเฮาก็อยู่ได้
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ต้องใส่ต้นทุนสูง ครับ
ตอนนี้ก็
จะเป็นแม่สาวครับตัวนี้
ครับ
ที่เฮาแยก คัดเอาพันธุ์งัวของเจ้าของนะครับเป็นแม่สาวเตรียมไว้เพื่อจะผลิตเป็นแม่พันธุ์รุ่นต่อไป
ครับ
ครับ
เป็นงัวพันธุ์หยังครับ
เป็นลูกผสมครับ
ไทยใหญ่เนาะ
มีไทยใหญ่ชาโลเล่แองกัสนะครับ
ไทยใหญ่ชาโลเล่แองกัสบามัน
ครับบามันตอนนี้เขาจะพัฒนาเป็น งัวนิลอุบลก็คือจะใส่กับแองกัสกับแบงกัสเข้าไปให้หลายที่สุดนะครับสายพันธุ์น้ำเชื้อเพิ่นพอพันธุ์นะครับเขาจะมุ่งไปทางนี้ ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วตัวนี้เฮ็ดไว้เพื่อคอกขุนนะครับบรรจุงัวได้รอบละ60โต
ตัวนี้ขอบคุณนะ
คอกขุนครับคอกหัวทางขึ้นทางลงต่อไปเขาจะเอาตาสร้างมาขึ้นนี่
ครับผม
ครับแต่ว่าเศรษฐกิจนั่นราคางัวนี่เขาก็หยุดไว้ บ่ทันเฮ็ดนะครับ
มีหมาบักจันตัวนึง
<laughs> มาเหลือตัวหนึ่งครับไปยอดรักในกลุ่มหมาเฮาก็เป็นกลุ่มหมาชมรมคนรักหมาอุบลราชธานี
ครับผม
สมาชิกก็ประมาณ200คนครับที่มีหมาอยู่ในทั่วจังหวัดชมรม
หมาอุบลนะครับ
แม่นครับ
พอได้ไปขี่น้ำเพิ่น
ครับ <laughs> ห้ามดอกงานครับ
ใหญ่
มันเขาบอกว่าขั้นตัวสูงกับตกสูง <laughs> ก็เลือกตัวต่ำตัวเตี้ยเวลาตกมันจะบ่เจ็บหลาย
จะบ่เจ็บหลายโอเคนะครับ
ครับเป็นหมาภูเขาไฟหมาแกบครับตัวนี้
หมาพื้นบ้านเฮา
พื้นบ้านครับ
เลี้ยงง่ายกินง่ายเนาะ
ยังไงอยู่ง่ายกินง่ายครับ
ไปเบิ่งไหนนะพี่น้อง
ครับ ตอนนี้ คือเลี้ยงประคองไว้ก่อน
สำหรับผมคิดว่าเลี้ยงที่ดีที่สุดคือเลี้ยงต้นน้ำเพราะว่าเขามีหญ้าอยู่แล้วครับสามารถให้หญ้า ให้มันกินแล้วก็ประคองไปก่อนได้ลูกมาเขาก็ได้ขายทุกปีอยู่แล้วครับคันได้ปีละลูกมันก็โอเคเลยครับปีละหมื่น ต่อโตเนาะลูกงัวถ้าเขาขายเลี้ยง10แม่ ก็คิดว่าคือสิได้แสนหนึ่งอยู่แม่นบ่ครับขึ้นอยู่กับกำลังเฮามีหญ้าส่ำใด ครับนอกจากนั้นแล้วเฮาก็ยังเลี้ยงพวกนกกระจอกเทศเป็นหยังคือเลี้ยงนกกระจอกเทศ อยากให้คนมาเรียนรู้ว่าถ้าเจ้าสิเอาไปพัฒนาเจ้ามักแค่นี้ก็ไปต่อยอดเอา ครับตอนนี้ก็เริ่มไข่แล้วครับ
ไป
นอกจากนั้นก็จะมีการเลี้ยงกวางยูซ่านะครับ
บ่ นะครับอดีตก่อนที่พี่เปียกจะมาเฮ็ดอาชีพในหน้าเสริมสมแต่ก่อนเฮ็ดอาชีพหยังครับ
อ๋อครับผมเฮ็ดงานอยู่สำนักงานทนายความครับอยู่ในอุบลครับ
ทนายผู้เก่าตัวนี้บ่ธรรมดา <laughs> เฮ็ดจังไดจังผัน
<laughs> ผมเป็นผู้จัดการอยู่เป็นผู้จัดการสำนักงานของพี่นิติพัฒน์ศรีธนรัตน์อยู่ที่อุบลราชธานีเฮานี่นะครับ
ชีวิตมา ทนายชื่อดังเด้อนี่
ครับก็อยู่กับเพิ่นมา16ปีครับอยู่หัน
โอ้ยอยู่ตั้งแต่เป็นบ่าว
ครับบ่แต่งงานแล้วครับต้องไปอยู่แล้วก็เฮ็ดงานจนเพิ่นให้เป็นผู้จัดการสำนักงานแล้วก็อยู่มา
ครับ
มันก็ถึงขนาดว่าเฮาอิ่มโตละอยากอยู่บ้านเพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับเดินทางมีขึ้นเหนือล่องใต้ตลอดบ่ได้อยู่บ้านจักเทื่อ
ครับ ครับ แสดงว่าอยู่กับฝ่ายกฎหมายมาก่อน
ครับ
ก็เก่งเด้น่ะ
ก็เฮ็ดได้ทุกครับก็ได้
เนาะก็พอฮู้เนาะ ตั้ง 16ปีนะครับ
ทุกอย่างอยู่ครับ
อดีต
ครับ
เขาบ่ให้เป็นทนายบ่ตอนนั้น <laughs> เป็นผู้จัดการก่อน
<laughs> ส่วนมากผมจะเน้นเรื่องงานบังคับคดีนะครับ
โอ
งานการบังคับ้คดีแล้วก็การเตรียมคดีให้กับสำนักงาน กะทนายเพิ่นจบมาใหม่เพิ่นก็เข้ามาฝึกอยู่
มันคนละอย่างแน่นอนกับที่เฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้
ครับคนละอย่างคนละแบบเลยครับแต่ก่อนนี่ต้องใส่สูทผูกเนคไทเสื้อต้องขาวเพื่อความน่าเชื่อถือ
คนละ จังไดคือ จังไดคือได้ผันมาจังซี่ผันตัวมาจังซี่
ครับ พอดีลูกเพิ่นเรียนจบแล้ว
ครับ
แม่บ้านว่าอยากให้อยู่บ้านแน่ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ว่าเลยลองเบิ่งพอดีมีโครงการปี59นะของรัฐบาลเพิ่นเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพของอันนี้แหละอบรม15มื้อนี่นะครับเพิ่มศักยภาพก็เลยไปอบรมน้ำหมู่
ครับ ตอนนั้นมันอบรมหลายๆเนาะ อ๋อ
ไปปุ๊บเข้ากับว่า
ครับ
ผ้าข่อยเฮ็ดเนี่ย หมู่ก็ว่า ก็เลยเกิดความอยากเรียนรู้ก็เคยพาพี่น้องนี่ขอหม่องใดที่มีจัดอบรมผมสิพาขนคนไปอบรมไปไกลไปไหนก็ไปแต่ก่อนต้องเดินทางไปนะครับ
อ่า ครับผม
ไป
จุดเริ่มต้น
เรื่อยๆ จนในที่สุด ข้าเจ้าแนมเห็นข้าเจ้าก็มาส่งเสริมซอพ่อซีกับเขามา
มันพักล้อรถบ่พี่
ครับพักรอรถ
มา
เขาเห็น เริ่มเบิดรุ่นไปแล้ว
เป็นการจัดการแบบง่ายๆนะพี่น้อง
ก็จะ ครับก็ใส่ล้อรถเข้ามาปาดเอานะครับซื้อเพิ่นมา10
ตอนนี้
บาท
ฝนลงหลายเนาะมันก็เลยยุ่มเนี่ย
ล้อหนึ่ง แม่นมันหึ่มครับก็หยุดไว้สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวให้ผลซ่าๆแล้ว
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหัวเนาะ
เขาเห็นว่าเขาเดือนเก้าเดือนเก้าเดือน10เพ่งเขาก็เริ่มปลูกของมันเพราะว่า
ครับ
เขาบ่ใส่เคมีนะครับอยู่นี่
พักแผ่วได้เนาะ
บ่ใส่ ครับผักแพรวนี่ผักกระแยงครับ
อันนี้มันยัง โอ้ยงามเหมือนกันนะ
กระแยง
กระแยง มีกบอยู่ป่ะนี่มีกบบ่
กิน <laughs> กบแต่ก่อนเลี้ยงกบครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาเศร้ากินกบ
เลี้ยงกบบ่
<laughs> ก็เลยว่าเอ้า
ที่โตนมัน
เลี้ยงอีหยังก็สิเศร้าอยากตัวหมู่ว่านั่นล่ะเขาเอิ้นว่าคันบ่เอิ้นแล้วมันบ่อยากก็เลยหยุดเลี้ยงซะก่อนมันสิเศร้ากินเบิดซุแนวได้ว่า
<laughs>
<laughs> ก็เลยว่า
แย่งามหลาย
เว้าเล่นกันนะครับ
ครับ พี่น้อง ดอกแค่
<laughs> ครับ
ดอกแค่แดงดอกฟ้าขาวมีเบิดเนาะ
ครับ หาเหือหาแห้งก็จะเอาไปกินอยู่ก็กินกับบ่ทนครับบ่ทันขนาดบ่ได้ปลูกหลาย
บ่อึดบ่อยาก
4 ต้น5ต้นมันไผมากก็เก็บได้
<laughs> บ่อึดบ่อยาก ครับผม
เก็บเอาแบ่งกันไปกิน
10 ไร่เนาะพี่เนาะนี่เนาะ
แม่นครับผม
70 ไร่นี่ก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์แน่
ครับ เฮาก็จะแบ่งเป็นโซน
สัตว์ ที่พืชน้ำเนาะ
แม่นครับคล้ายๆก็ว่าโคกหนองนาล่ะครับเพราะว่าพื้นที่เฮาลาดเอียงลงไปข้างล่าง
ครับ
ครับด้านเหนือสุดเฮาก็จงไว้เป็นป่าเก็บเห็ดเผิ่งป่าดงดิบเขิน10
มา
ไร่
โอ้
ครับถัดลงมาเฮาก็จะเฮ็ดเป็นป่าเศรษฐกิจคือยางพาราอยู่20 ไร่นะครับ
มีคนมาเก็บเห็ดนำอยู่บ่
แถวนี้มานี่หมดครับ <laughs> เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดเผิ่งเห็ด
บ่ อ๋อเปิดเสรีเลย
ทุกอย่างครับ
พี่น้องเฮามา
ปล่อยให้เขาเจ้าพอได้ใส่เก็บกินอยู่น้ำกัน
ได้ ปลอดภัยปลอดสารพิษ
ครับ ครับเฮาบ่ใส่ยาอยู่แล้วอยู่นี่บ่มียานะครับ
ครับ
สวนบักพร้าวครับตัวนี้ สวนบัก เฮาจะอยู่ฝั่งนี่เป็นหญ้าหวานอิสราเอลอีกกำลัง เตรียมแปลงจะปลูกไม้ฝั่งนั้นก็มีวัชพืชแน่บ่ทัน ได้ดก
ครับ
เพราะว่าบ่ใส่ยาฝั่งนั้นก็จะเป็น มีกล้วยปลูกสลับกับต้นบักพร้าว
มันบอกพอเนาะ
มีสระน้ำหนองน้ำมีอยู่3หนอง4หนองเฮาเก็บไว้ในพื้นที่เฮาเฮ็ดเป็นหนอง
ครับ
ที่เก็บน้ำไว้หน้าแล้งนะครับ
โอเคเนาะ น้ำบกบ่ครับนี่นาแรง
ครับ <coughs> บกเขาจะมี บาดาลอยู่เทิงสูบลงมาปล่อยลงไว้ให้มันเต็มอยู่ตลอดนะครับ
ตรงนี้เป็นสะพานในสวน ไรนาสวนผสมเนาะ
ครับแม่นครับ
ไรนาสวนผสมของพี่เปียนะครับ
ครับ
เบิ่งนะครับสะพานสร้างมาโดนโนพี่
เลย2 ปีแล้วครับ
2 ปีเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นบ่อขนาดเล็กนะครับ
ครับ อยู่ได้นี่ก็จะเป็นการเลี้ยงปลาหลายๆชนิด แล้วก็มันจะมีปลาบึกน้ำอยู่ในนี้ครับ
ครับผม
ปลาบึกที่เคยจับขึ้นมาอยู่ประมาณ15 กิโลครับตัวหนึ่งประมาณนี้
ปลาเบิกนะ
ครับ
อ๋อ
ครับก็จะมีปลาทุกชนิด
ครับ
ที่อยู่ในนี้นะครับเลี้ยงผสมผสานกันไปนะครับ
ดูนะครับพี่น้อง ปลาเบิกก็มีเนาะ
ครับ
มันบกบ่พี่เนี่ย
บกเขาก็สูบน้ำมาเติมครับตัวนี้
ตรงนั้น
เขาสูบน้ำมาเติมอยู่ตลอดครับ
เหมือนกับมีของใส่ไก่พร้อมเนาะ
แม่นใส่ไก่ก็มีครับไหลลงไปท่านั้นก็จะเป็นแปลงหญ้าป่ากล้วย
นี่ครับ ปลากล้วย
หญ้าไว้ให้ตั๊กแตนครับม้วนนี้จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปีย
ครับผม
ครับ
โอ้โหละเห็ดบ่อใหญ่เด็ด
ครับเป็นบ่อใหญ่ขนาดใหญ่นะครับ
เป็นบ่อเก่า
สมัยแต่ก่อนนี่เลี้ยงงัวขุน
ครับผม
เริ่มเลี้ยงปรากฏว่า มันลงทุนละมาเฉลี่ยแล้วมันบ่ได้กำไรครับ
ค่าใช้จ่ายหลาย
ก็ต้องหยุดครับเพราะว่าต้นทุนมันสูง
อยู่ไกลก็เฮาโหดเนาะ
แม่นครับกากมันอยู่ไปเอาอยู่น้ำเยื่อนอยู่กันทะลักกันสิค่าต้นทุนมา
ค่าน้ำมัน ครับ
แม่นบ่ครับค่าอาหาร เฉลี่ยต่อกิโลส่วนผสมมันราคามันสูงเกิน
ครับผม
ครับต้นทุนเฮาเลยมันว่ามันเกินต้นทุนที่เฮาจะขายได้กำไรก็เลยพากันหยุดซะก่อนครับผม
คอกงัวนะครับพี่เนาะจุดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับเป็นงัวแม่พันธุ์ต้นน้ำครับ
ตัวนี้เป็นงัวแม่พันธุ์ต้นน้ำนะครับ
ครับแม่พันธุ์
โรงเรือนใหญ่พอสมควรในกว้างจักเมตรยาวจักเมตรที่โรงเรือนตัวนี้
โรงเรือนตัวนี้12 คูณ 15ครับ
12คูณ15ได้พี่น้องเด้อ
ครับ 12 คูณ 15ครับ
กว้างอยู่เด้อเนี่ย
ครับอาจจะมีคอก ไว้เฮ็ดอาหารขันเป็นล็อกเป็นล็อกให้แม่กับลูกอยู่สินะครับเวลาเพิ่นเฮาบ้านได้แยกก็จะอยู่คอก
ตัวนี้บามันเนาะ
ครับเป็นบามันลูกบามัน
นี่ว่าเขียวหรือเปล่า
นี่จะเป็นแองกัสครับ
แองกัส
ครับเป็นแองกัสครับส่วนมาก
พันแองกัสนะพี่น้อง
ครับ
สีดำ
สีดำ
มายามคืนบ่เห็นเลย
<laughs>
แองกัสทั้งหมดเนาะ
ครับ ครับเป็นแม่ลูกแม่ลูกครับพวกนี้
เพราะเพิ่นมักแองกัสตัวท่านน่ะ
ครับเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดงัวนิลอุบลนะครับเฮาต้องใส่พ่อพันธุ์อันนี้พ่อพันธุ์ถ้าหลังจากที่เฮา ผสมเทียมแล้วบ่ติดสองเทื่อขึ้นไป
ครับ
ต้องเอามาใส่ตัวจริงครับ
โอ้นี่ใหญ่แฮง
ครับป้อง ครับ ก็ใส่ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์
ได้ขายขี้มันนำบ่ครับ
ครับขายทุกปีครับ
ขายทุกปีเนาะ
แม่นครับ
ปีละเทื่อเอาออกนะครับ
ครับปีละเทื่อ
โอเค ตัวนั้นเป็นโซนควายบ่พี่
ควายแล้วก็ไว้ปล่อยงัวสลับกันนะครับ
ควายแล้วปล่อยงัวสลับกัน
แม่นประมาณ2 ไร่กว่าครับ
เป็นแปลงปล่อยเนาะ
เป็นแปลงปล่อยครับตอนนั้นก็เอา
แปลงปล่อย
ลงเทื่อกับปล่อยงัวพวกนั้นออกมาเทื่อกับปล่อยงัวพวกนี้เข้าไปแล้วเอาตัวนั้นเข้าสลับกันนะครับพอได้ย่าง
เนาะ ล้อมไปเบิดเนาะ
ล้อมไปเบิดแล้วครับ
ครับผม
ครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงัวขุน
เป็นเครื่องผสมอาหารบ่ตัวนี้
ครับเครื่องผสมอาหารที่อาเขาเอิ้นครับ
มาช่วงนี้ยังบ่ได้เฮ็ดัเนาะ
ย งบ่ได้งัวขุนครับ
อ๋อ
อันนั้นก็จะเป็นเครื่องสับหญ้าเนเปียเครื่องบดพวกข้าวพวก ข้าวโพด
ครับ
จังซี่นะครับส่วนผสมอาหารนะครับส่วนนะครับใส่
เครื่องมือพร้อม
เครื่องมืออยู่ในนี้ครับ
มีส่วนของหมูหน่อยเนาะ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นคอกหมูคอกเป็ดคอกไก่
หมูเป็นกระไรเตือนไปเลย
ครับ ครับ มีคอกหมูคอกครับหมูก็จะมีหมูหลายสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ครับก็จะมี
หมูพันธุ์หยังตัวนี้
ตัวนี้เป็นหมูสามสายเลือดที่เฮาเอามาที่ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์
อ๋อสามสายเลือด
ครับมันก็จะมีเปียแตงแน่
ครับ
มีหลายๆสายพันธุ์เพิ่นขยายออกมาเอามาจากกลุ่มนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นหมูขาว <laughs> อยู่ร่วมกัน ครับ
เยอะ เต็มแน่นอนอยู่เนาะ
ครับก็จะเป็นหมูเป็นกระต่ายแน่นี่นะครับเลี้ยงสลับกันไป
คอกหมูนะครับ เลี้ยงหลายอย่างนะครับตัวนี้เป็นหมูป่านะครับ หมูลางเด้อหมูด่าง ไม่อย่างนะครับอุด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  ดูนะครับ หมูด่าง ไม่อย่างกล่องเลยไอหมูด่างหมูหน่อย นี่เป็นหมูบาทนะครับ ส่วนขอกหมูนะครับ เลี้ยงกับหมูป่าผสมปนกันเลย นะเห็นมาโชว์ความหล่อ มาโชว์ความหล่อ ตายเลี้ยงปนกันอยู่นี่นะครับ ตายขาวกับตายดำนี่ครับ อาจจะเป็นช่องเอาไว้ผสมพันธุ์มันนะครับ เป็นคอกหมู โดด นี่นะครับ
มีเป็ดมีห่านครับพวกนี้ ครับ ครับ
ห่านยังไง
ห่านโทเหล่าครับห่านสเปนเขาเอิ้นนะครับ
พี่น้องเด้อ
ห่านโทเหล่าครับ
ห่านโทเราห่านสเปนเนาะ
ครับ
ไม่ได้เป็ดยัง
กับเป็ด เป็ดเขาเรียกว่าเป็ดอีเหลืองพันไข่นะครับ
เป็ด เป็ดไข่เนาะ
ครับเป็ดที่เมืองจีนมันมอบให้พระราชินีมาเป็ดพัน
เรื่องนะครับ
เป็ดไข่พันเนื้อเขาเอิ้น เป็ดอีเหลืองหรือเป็ดอีเหลืองสินะครับ
ครับผมเลี้ยงเฮานี่มีตลาดอยู่ไสครับตลาด
โอ้ถ้าเป็นตลาดบ่ครับ
สัตว์ทางด่างเฮาเนี่ย
ครับ ครับถ้าเป็นงัวเขาก็จะมีกลุ่มใหญ่ของจังหวัดนะครับ
ครับผม
ครับตลาดนี้มีรองรับไปเบิดแล้วตั้งแต่ตลาดพรีเมียมตลาดกลางน้ำปลายน้ำเพียงแต่ว่า ราคาบ่ดีช่วงนี้ก็ภายให้สมาชิกก็คือให้เฮ็ดปลาข้องไปก่อนเลดเฮ็ดงัว
ครับ
ครับต้นน้ำเป็นหลักนะครับในตอนนี้ครับ
ครับผม อ๋อ
ตลาดเชื่อมไปเบิดแล้วครับเพียงแต่ว่า
ตลาดมีทุกอย่างแล้ว
มีทุกอย่างแล้ว คือคนขนาดคนที่เลี้ยงลงทุนเขาต้นวัตถุดิบเขาราคาต่ำก็ยังอยู่จูวิตจูวางก็ที่มีกำไรหรือขาดทุนสินะครับก็เลยว่าป้องกันไว้คือเฮ็ดงัวต้นน้ำดีสุดตอนนี้ครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ตลาดตั๊กแตนนี่ก็มีปัญหาเนาะ
ตั๊กแตนครับตั๊กแตนไปได้เรื่อยๆครับเพราะว่าเฮา
กำลังเปิด
กำลังเพิ่มมูลค่าก็คือเฮ็ดเป็นอาหาร
ครับผม
เพื่อจะจำหน่ายแล้วก็หาวิธีจัดเก็บให้มันได้นานแล้วก็เพื่อจะออกสู่ตลาดเริ่มทยอยออกแล้วครับอย่างเช่นแจ่วบองมื้อนี้เดี๋ยวมาเปิดตลาดขายดีครับ
<laughs> ขายดีได้เหมือนเนี่ย เออตึมตำตึมตำเลย
บ่พอขาย ครับ
เอายังพี่
เขาเอิ้นว่ากวางพันธุ์ลูซ่าครับ
วางรูสาร
เป็นกวางน้ำเข่าครับตัวนี้สามารถเลี้ยงได้บ่ผิดกฎหมายครับ
ครับผม
ครับ
ขายยังมัน
เฮาขายเขาครับ
ขายเขาเนาะ
แม่นครับขายได้จากเขาอ่อนก็ขายได้ครับที่เขาไปเฮ็ดยา
ครับ
เขากวางอ่อนยาเขากวางอ่อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผู้ชายครับ
อืม ครับผม
เป็นยาคึกบอกง่ายๆซะเขากวางอ่อนนี่นอกจากนั้นแล้ว เฮาก็ขายเขาแก่มันได้ครับ
แม่นบ่
ครับ ปีหนึ่งเพิ่นก็จะโลนเทื่อหนึ่ง
มันหักเลย
อันนี้เริ่มหลุดไปข้างหนึ่งครับ
เออ หลุดไป
นี่คือปีแรกครับ เขาเพิ่นจะน้อยๆครับ เพิ่นมีเขาปีแรก อายุเพิ่นยังน้อย
ครับผม
ครับ ถ้าฝั่งนู้นเพิ่นจะอายุหลายที่นี่ เขาที่เพิ่นก็อยู่ประมาณจัก 60-70 เซนครับ
อันนี้เนาะ
อันนี้เพิ่นเพิ่งโลนไปนี่กำลังโป่งใหม่แหละครับ นี่เป็นเขาอ่อนแล้วตอนนี้ ครับ ความยาวเพิ่นก็ประมาณ 60 เซนนี่ครับ
ครับผม
ผมเก็บไปแล้วครับ เขาแก่ครับ
อันนั้นบ่นี่ เขานี่นะ ถ้ามันหลุดอัน
ถ้ารุ่นนี้ก็บ่แพงครับ อาจจะ 1,000 ครับ คู่หนึ่งเพิ่นก็จะโลนอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นโลนเบิด เฮาจั่งสิเข้าไปเก็บนะครับ
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็โป่งมาบาดเที่ยวหน้านี่ยาวอีกเท่าโตครับ
สุดยอดแต่ว่า
ครับ มันก็สิยาว เฮาก็ขาย
ครับ
ครับ
สัตว์ปีกมีหยังแน่พี่
ก็จะเริ่มจากไก่สวยงามครับ เขาเอิ้นสายพันธุ์ไก่ซิงกี้
ไก่ซิงกี้เนาะ
ครับแจ้ญี่ปุ่นไปสินะครับ
เดี๋ยวเลี้ยงพี่นะ
ครับ แจ้ญี่ปุ่น พวกแจ้ญี่ปุ่นวัดกันที่ตรงขาเพิ่นไต่คอลงมา
ครับผม
ยิ่งคอต่ำหลายที่สุด เขาแฮ่งว่าเป็นพันธุ์แท้ นี่แหละคือราคามันจะต่างอยู่ที่ขาเพิ่น ความสั้น
แฮ่งดีเด้อนะ
แฮ่งต่ำแฮ่งดีครับ ขาสั้นแฮ่งดี ถือว่าเป็นพันธุ์แท้ แฮ่งตัวน้อยสินะครับ
แสดงว่าบักนี่กับบักนั้นตัวนั้นจะถืกแพงกว่าเด้อ
แม่นครับ <laughs> อันนี้จะเป็นซิงกี้ครับ นั่น พวกนั้นจะเป็นแจ้แจ้ญี่ปุ่นครับแจ้ญี่ปุ่นครับ
ครับ ซิงกี้
แจ้ญี่ปุ่นเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เพิ่นสิกลายพันธุ์มาแหน่จักหน่อย ถ้าม้วนเตี้ยๆ ขาสั้นๆ นั่น
ครับ
ของแท้ครับ
เปียกซอยบอกพี่น้องเนี่ย เกี่ยวกับความสำเร็จที่ได้จากการมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแนวนี้
ครับ
ความสำเร็จเกิดจากหยังครับ ในความคิดของพี่เปียก
ครับ สำหรับผมเนาะ ผมคิดว่าความจริงใจ
ครับ
ความอยากให้ของเฮา
ครับ
ให้ความรู้ หรือว่าให้แบ่งปันกับพี่กับน้อง เฮ็ดให้เฮามีกลุ่ม มีพี่มีน้อง
ครับ
มีเครือข่ายเพิ่มขึ้นจากหมู่บ้านมาหาสู่ตำบล แล้วก็ไปจังหวัด จนสุดท้ายไปเบิดประเทศ ตอนนี้ก็ฮู้จักกันเกือบหมด มีเครือข่ายอยู่ 80 90 กว่าเครือข่ายครับ ที่อยู่ในกลุ่มของเฮา แล้วก็ถือว่าการขายก็บ่แม่นเรื่องง่าย ก็บ่แม่นเรื่องยาก เพราะเพียงแค่เฮาแตะปุ่มกดเข้าไปในกลุ่มเฮา เครือข่ายเฮา
ครับ
ของราคามีราคาส่ำหนึ่งนี่ สี่ห้าอย่างเฮาขายแป๊บเดียวอยู่ในกลุ่มเฮาเบิดละครับ
อ๋อ
นี่คือวิธีการที่เฮามีเครือข่ายวิธีการขาย
<laughs>
ขายในกลุ่มกะพอละครับ
ครับผม
ครับ
ความสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ก็คือการสร้างทีมสร้างเครือข่ายเนาะ
ครับ
พี่น้องเฮาได้ซอยกันนะครับ กระจอกเทศเนาะ เนาะพี่เนาะ
ครับ
นกกระจอกเทศเพิ่นตัวใหญ่เด้ สองตัว
ครับ อายุ 3 ปี 3 ปีครับ ไข่เพิ่นปีนี้เพิ่นเพิ่งเริ่มออกนะครับ เฮาก็เลยสองหน่วย ก็ขายเขาไปฟักไปแล้ว
ครับผม
ขายแบบว่ามีเชื้อบ่มีเชื้อก็คือหน่วยละ 1,000 เพิ่นก็ขายให้เพิ่นไปแล้ว
ครับผม
ครับ ปีนี้ก็เลยขายให้เพิ่น 2,000
บ่
ครับ
อ๋อ ได้แล้วเนาะ
เอาไปเพาะขายครับ
จอกเทศนะครับ
ครับ ตัวผู้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับ สีเพิ่นจะดำ แล้วก็มีแถบขาวนิดนึง
บ่ได้ ลำต้นก็จะเริ่มเหลืองแล้วครับ ใบเหลือง ต้นก็จะเริ่มแคระแกร็น ในที่สุดก็ตาย ผมก็เลย เปลี่ยนเลยเพราะว่าถือว่ามันบ่เหมาะกับหญ้าชนิดนี้ ผมมาใส่หญ้าแพงโกลานะครับ ในแปลงตรงนี้นี่ใส่เป็นพันธุ์แพงโกลากับหญ้านาย หญ้าแพงโกลา หน้าแล้ง ถือว่าได้ผลเต็มที่นะครับ เพิ่นบ่มักหึม เพิ่นมักแบบชนิดที่ว่า เพิ่นอิ่มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วปล่อยน้ำให้แห้ง แห้งเสร็จเรียบร้อย เพิ่นจะเซ็ตโตเพิ่นแตกออกบัดนี้เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นถ้าบ่ตัดนี่ก็อยู่ส่ำเก่าแห้งตัดแห้งแตกเพิ่น ครับแห้งตัดแห้งแตกพี่น้อง บางคนคิดว่า จงไว้กันนะบัดหาไปงานไปกรุงเทพจังสิตัดมันก็อยู่ซั่นล่ะครับมันบ่แตกให้เฮาเด้มันบ่งาม ฮอดรอบอย่าสิให้มันเกิน45หรือ50มื้อนี่ต้องตัดแล้วครับปลูกใหม่ๆคือกันตัดแต่งหน้าซะก่อน ครับ ช่วงแรกๆที่ผมปลูก ผมก็ บ่ค่อยได้ให้งัวกินหรอกครับ พี่น้องบอกว่าอยากเอาไปปลูกก็แบ่งพันธุ์ให้เขาเจ้าไป ก็ขายกิโลหนึ่ง5 บาท ขายให้เขาเจ้านะครับ ก็รถหนึ่งก็ มันก็อยู่ประมาณ ตันหนึ่งก็5,000เนาะก็เป็นรายได้อีกตัวหนึ่งทางเลือกนะครับ ในช่วงที่ งัวมีราคา ช่วงนั้นงัวมีราคาแฮง ช่วงนี้ก็งัวมันพอเผาลงก็ หญ้าก็ขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เฮาถือว่าเฮามีหญ้า ผมถือว่างัวตัวหนึ่งนี่กินหญ้าอยู่ประมาณไร่หนึ่ง ผมเลี้ยงงัวควายอยู่ประมาณ30ตัวตอนนี้ก็30ไร่ก็พอดีกับพ่ออยู่นะครับก็เหลือเนี่ยก็เหลืออยู่ครับ ครับ นอกจากนี้แล้วก็จะมีพันธุ์หญ้าอีกพันธุ์หนึ่งก็คือหญ้านาย
ตั๊กแตนนี่กินหญ้าแล้วกินหญ้าที่ปลอดภัยจากสารพิษถ้าแปลงหญ้านั้นเคยใส่ยาฆ่าหญ้าเคยใส่ปูระดานมาก่อน แล้วเอาให้ตั๊กแตนกินมีแนวโน้มที่จะตายครับ มันเลยตอบโจทย์คำว่าอาหารออร์แกนิกอาหารอินทรีย์ 100% คือตั๊กแตนแล้วโปรตีนในตั๊กแตนมีอย่างน้อย 27% ของน้ำหนักโต ซึ่งเป็นโปรตีนใกล้เคียงกับกุ้ง บ้านเฮาจะกินกุ้งกับตอนนี้ก็มีกุ้งฝอยกุ้งกามกามนะครับ เลี้ยงตั๊กแตนไปแล้วตลาดอยู่ใสเมื่อกี้ได้ยินคำถามแว่วๆที่ไปขายใส่ไผกะเลี้ยงไผกะเลี้ยงอ้างเอเล่ การขายมีปัญหาแน่นอนครับตอบเลยชัดเจน ถ้าคุณอยู่คนเดียว เลี้ยงแล้วเอาเสื่องไว้ข้างหลังบ้านมีปัญหาแน่นอนครับจักที่ขายไผเพราะว่าเขาบูฮูว่าเขาเลี้ยง ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง สื่อประชาสัมพันธ์เฮาบ่มี ทั้งๆที่เขามีอยู่นะครับคือโทรศัพท์นะครับฮาลาฟาเนี่ย14ถึง18เนเปียเนี่ย8ถึง10นะครับ ถามว่าเอาอิหยังเลี้ยงก็ได้บ่บ้านไป การกล้วยก็ได้บ่ได้ ตั๊กแตน แต่ถ้าให้แนะนำบ่ควรให้กินต่อเนื่องเพราะว่าถ้ากินต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยการกล้วยมันเป็นย่างเนาะเป็นใหญ่เนาะครับ กินแล้วตั๊กแตนมันจะขี่บ่ออกแล้วมันจะตาย แล้ว เป็นกลุ่มใหญ่นะครับคือกลุ่มว่ากลุ่มตั๊กแตนปาตังก้าอุบลนะครับตอนนี้สมาชิก 6,900 กว่าคน แล้ว ด้วยความเป็นกลุ่มใน Facebook มันบ่ได้มีโอกาสได้สัมผัสกันได้เว้าจาได้พูดคุยกันก็เลยมาตั้งกลุ่มย่อยในกลุ่มใช่ครับ ส่วนหลายบ่เคยพ้อครับ <laughs> คือผสมพันธุ์จนตายครับ นี่คือตายในหน้าที่ เรียกตั๊กแตนเนี่ยสำหรับคนที่หาคำตอบว่าฝ่าเหลืองตอบหาคำตอบนี่บ่ได้
ถามว่าตัวผู้หรือตัวแม่ตายเพราะหน้าที่ครับ
อ๋อทั้งคู่เลยครับ <laughs> แต่ว่าเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยจะมีคำตอบให้ได้ว่าฝ้าเหลืองคือแนวไหนผสมจนเหลือง
โอ้ ยังไม่ตายแต่ตัวแม่
แล้ว
ตัวผู้
ตั๊กแตนนี่ คือวัฏจักรชีวิตของเขาคือเกิด เจริญเติบโต ผสมพันธุ์วางไข่แล้วตาย
ตายในหน้าที่
และนี่มันมีคำว่า คนที่ คืออยู่ปลายธรรมะคนบอกว่าบ่อยากฆ่า ตั๊กแตนมันเจ้าบ่ฆ่ามันก็ตาย นะครับ เนาะชัดเจนเนาะตายในหน้าที่คือการผสมพันธุ์จนตาย แล้ว สังเกตด้วยครับฮอร์โมน ของตั๊กแตนนี่มันต้องมีอย่างดีเด้มันจังผสมพันธุ์จนตาย <laughs> แล้วคนที่กินตั๊กแตนนี่ก็ให้ระวังเด้อ <laughs> นะครับ
ในฐานะที่พี่เปียเนาะครับเป็นเครือข่ายระดับจังหวัดเนาะเป็นเครือข่ายระดับจังหวัดแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องช่วยบอกถึงเกษตรกรนะครับการทำเกษตรผสมผสาน
ครับ
จะทำจังไดนะครับให้เฮาอยู่ได้นะครับ
ครับ
อยู่ได้พี่น้องยังอยู่ได้
ครับ
เนาะ
ครับ อย่าเอาตัวเงินเป็นที่ตั้งนะครับ
ครับ
เอาสิ่งที่ว่า มีซ้ำนี่สามารถแบ่งปันหมู่ใดก็แบ่งหมู่ปันไปเหลือแบ่งปันเฮาจังขาย
ครับผม
ครับแล้วก็สร้างเครือข่ายให้มันได้ให้การให้ผมคิดว่ามันสิ่งที่ตอบขึ้นกลับมามันจะหลายกว่าเฮาให้ซะอีกนะครับคือความจริงใจของเฮานี่แหละแล้วก็เดี๋ยวความสำเร็จมันจะค่อยๆตามมาทุกอย่างมันจะเห็นผลนอกจากที่เฮาให้เขาไปแล้วมันจะกลับตอบโจทย์ของเฮาก็คือว่าเฮามีหมู่มีพวกสามารถมีหยังเหลือกินเขาจะต้องการให้พี่ให้น้องอยากขายเขาเจ้าก็แล่นมาเอาครับเขาฮู้ว่าแหล่งมันอยู่ตรงไหน ครับเฮาหูจักกลุ่มเฮาหูจักวิธีการขายหูจักการวางแผนการผลิต ครับต่อไปเฮาก็จะมีวางแผนการขายเดี๋ยวมันจะคอยหมุนมาเฮาก็จะมีรายได้ประจำเกิดขึ้นครับทุกคนจะประสบความสำเร็จถ้าเฮามีความจริงใจ
ครับผม ครับ
ผมมองอย่างสี่ครับผม
พี่เปียกฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขานะ
ครับสำหรับเบอร์โทรผมครับ 096 837 7301ครับวรวุฒิทุนทองครับ
ได้สนใจเนาะ บ้าน
บ้านว่าปีหมู่10ตำบลเลาแดงอำเภอดอนบัวแดงจังหวัดอุบลครับ
วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เปียกหลายๆนะครับในความรู้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยากเข้ามาเบิงหรือว่าอยากซื้อ สัตว์ไปเลี้ยงอยากซื้อเพราะว่าจะเป็นสัตว์ปีกนะครับ สัตว์บกสัตว์ใหญ่มีเบิดนะครับเนาะ งัวควาย หรือว่าจะเป็นพวกไก่สวยงามต่างๆเนาะนกกระจอกเทศ นะครับกวางเขาอ่อนมีเบิดกระต่าย พี่น้องโทรเข้ามาติดต่อพี่เปียกได้นะครับตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้นะครับเนาะ อยู่บ่ไกลนะครับอยู่ไกลอำเภอดอนมดแดง บ้านว่าปีนะครับตำบลเลาแดงอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำหรับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับผู้ค้าผู้ขายก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผู้เดินทางก็ให้ปลอดภัยทุกคนนะครับเนาะค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ